สวัสดีจ้าตอนแรกกะว่า หวายแคะด่างจะเป็นคลิปสุดท้ายของสวนแห่งนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันอดใจไม่ได้ก็เลยจะมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งซึ่ง เป็นกล้วยไม้ที่ชอบอีกชนิดหนึ่งเพราะว่า ที่ชอบเพราะว่ามันเป็นทรงลำแปลกก็คือทรงลำมันเหมือนหนวดพราหมณ์ในบ้านเราแต่ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นไม้ที่มาจากต่างประเทศเป็นลูกผสมของต่างประเทศนะจ๊ะแล้วก็ดอกนี้ใช่ไหมใหญ่มาก สีสันสวยงามที่สุด คือสีส้มเขาเรียกว่าสีเหลืองส้มเข้ม อลังการมากแม่แล้วก็กลิ่นหอม มาก แต่ว่าจะเป็นตัวไหน ก็ มาดูกันเนาะแต่ว่าวันนี้คือร้อนมากเพราะต้องมาขนกล้วยไม้บางส่วนกลับไปบ้านหลังใหม่เพราะว่าเราจะไปแขวนก่อนแล้วก็แต่ว่าเปิดว่าตัวนี้มันกำลังออกดอกบานชูช่อแบบยาวมากเรามาดูกันค่ะ นี่ข้างบนเลยค่ะซึ่งถ้าใครได้คือดูคลิปกันก่อนนะอาจจะจำได้ว่าอุ๊ยกล้วยไม้ชนิดนี้เคยถ่ายคลิปไปแล้วใช่ไหมแต่ว่า เพราะความสวยของเขาไงคะก็เลยกลับมาถ่ายใหม่ กล้วยไม้ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ในกลุ่มของ oncidium ของกลุ่ม oncidium ซึ่ง มันจะเป็นกลุ่มสกุลใกล้เคียงกันคือ Trichocentrum จริตรอเรือชัดมาก Trichocentrum เป็นกลุ่มกล้วยไม้ที่มาจากอเมริกาใต้นะ ตัวนี้จะเป็นลูกผสม จำแม่ไม่ได้จำพ่อไม่ได้จำแม่ได้ตัวแม่คือสแตกกี้ Trichocentrum stagii ส่วนตัวแม่น่าจะเป็นตัวเจเนสซัมอะไรทุกอย่างนี่มั้ง ชื่อเขาถูกต้องเดี๋ยวเขาไปดูหน้าคลิปเนาะแต่ว่าเราดูดอกกันก่อนว่ามันสวยไหม
หอม
หอมด้วยค่ะ แล้วดอกเขามีขนาดใหญ่ด้วย ดูสิ และสีสันนะเขาสวยงามดูจากกำปั้นเห็นไหมกำปั้น สีสันก็สวยงามดอกมีขนาดใหญ่มากกว่า2นิ้ว ความกว้างของดอกมากกว่า2นิ้วบางดอกบางต้นบาง ไม้ที่แบบ ปุ๋ยดีๆบำรุงดีๆนะถึง3นิ้วเลยนะจ๊ะอันนี้ขนาดว่า2นิ้วเนี่ยยังสวยขนาดนี้ แล้วก็ดูทรงลำเขาสิ ทรงลำเขาก็จะเหมือนพวก เรื่องหนวดฤาษีบ้านเราอ่ะหนวดฤาษี ทรงลำเขาจะเป็นลำยาวๆแต่เขาจะเป็นใบร่องนะจ๊ะ ใบร่องแบบนี้ ลำยาวๆ นี่คือหนวดเขา แล้วเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายด้วย ถึงจะมาจากต่างประเทศก็จริงนะแต่ว่าเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายน้องชอบแสง ตอนแรกอ่ะ ก็ว่าในร่มโอ๊ยทำไมในร่มมันไม่งามวะมันไม่งามมันไม่ ใบไม่เด้ง ไม่ออกดอก แต่พอ ขยับมาไว้ตรงที่ออกแสงที่แบบโดนแสงที่แบบ 100% สวยว่ะ ออกดอก
ของจริงสวยมาก
ใช่ confirm ของจริงสวยมากแล้วเขาไม่ใช่ออกแค่ปีละครั้งนะคะ เขาออกปีหนึ่ง2-3 ครั้ง 2-3 ครั้งโอ้เห็นไหมข้างบนเห็นข้างบนไหมลูก
เนี่ย
เนี่ย 2-3 ครั้งเอาลงมาดูเลยค่ะดีกว่า
สีจริงเหมือนสีทอง
ใช่ค่ะ 2-3 ครั้ง แล้วน้องมีกลิ่นหอมนะน้องมีกลิ่นหอม น้องมีกลิ่นหอมมากดูดอกใหญ่ด้วย
หอมจริง
หอมค่ะ แล้วราคาก็ไม่แพงแต่ว่าตอนนี้หมดแล้ว อยู่ที่ต้นละ350 บาทแต่ว่าหมดแล้วบอกก่อนหมดแล้ว อันนี้คือต้นที่โชว์ไม่ใช่ต้นที่โชว์ต้นที่เลี้ยงไว้ที่บ้าน แต่ต้นที่ขายจำหน่ายนั้นหมดแล้วรอบนี้หมดแล้วเนาะ เอามาประมาณ10 ต้นหมดเลย ก็น้องสวยมากเป็นที่แบบว่าถูกใจถูกตาของลูกค้าเลย ต้องรีบออก ต้องรีบออก ค่อยแกะก่อน โอ๊ยไม่แกะละปล่อยอย่างนี้ <laughs> นี่ดู ดอกเขาใกล้ๆลูก เป็นไม้เมืองนอกแต่ว่าเลี้ยงง่ายมากในบ้านเรา ออกดอกได้ปีหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งนะจ๊ะ ปีหนึ่ง 2-3 ครั้ง ดอกมีขนาดใหญ่สีสันสวยงามสดใสนะ ก็ถ้าใครชอบสะสมก็แนะนำแต่ว่ารอบนี้หมดต้องรอรอบหน้านะจ๊ะ ต้องรอรอบหน้าอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ ทักไลน์เข้ามา ทักไลน์เข้ามาเลย ก็โอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า